เอสเธอร์ ตอบตรง เคนภูภูมิ โบกมือลาช่องสามแล้วชวนหวานใจร่วมงานช่องวัน เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่หลายคนยังคงจับตามอง สำหรับสถานะของพระเอกซุปตาเคนภูภูมิพงษ์ภานุหลังมีกระแสข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าณตอนนี้เจ้าตัวได้ตัดสินใจโบกมือลา ช่องสามและเปลี่ยนมาใช้สถานะนักแสดงอิสระอย่างเป็นทางการแล้วแถมยังมีภาพร่วมเฟรมของเจ้าตัวขณะร่วมรับประทานอาหารผู้บริหารช่องดังออกมาตอกย้ำกระแสข่าวดังกล่าวมากขึ้นไปอีก กระทั่งล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับ เอสเธอร์ สุปรีลีลา นักแสดงสาวมากฝีมือเจ้าของสถานะหวานใจตัวจริงของเคนภูภูมิจึงได้เข้าไปสอบถามถึงข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้คำตอบถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาว่า ตอนนี้พี่เคนเขาก็หมดสัญญาแล้วค่ะ ซึ่งพอเขาหมดสัญญาปุ๊บหนูก็เลยถามเขาเหมือนประมาณว่า ลองมาคุยดูไหมเผื่อจะได้มีโอกาสมาเล่นที่เดียวกัน อีกอย่างตัวเขาเองก็ชื่นชอบการทำงานของที่นี่อยู่แล้ว หนูเลยอยากจะลองให้เขาเข้ามาคุยดูค่ะ ถามว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเอ่อ อันนี้ก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจดีกว่า แต่เขาได้คุยกับพี่ป้อนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็รอดูกันอีกทีว่าเขาจะตัดสินใจยังไงต่อไป แสดงว่าเราเป็นคนชักชวนให้เขาเข้ามาอยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะ ยิ้ม ถ้าถามว่าสาเหตุหลักที่เขาไม่ต่อสัญญาเป็นเพราะเขาอยากจะมาอยู่กับหนูไหม อันนี้หนูคิดว่าไม่เกี่ยวนะแต่อาจจะเป็นเพราะพี่เขามองว่าเขาอายุค่อนข้างเยอะแล้วมากกว่า ดังนั้นพอหมดสัญญาปุ๊บเขาก็เลยอยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆลองทำงานกับหลายๆที่ดูบ้างก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับเขานะคะ ทั้งอายุทั้งโอกาสในการทำงาน จริงๆจากที่หนูเห็นตัวเขาเองก็ใช้เวลาตัดสินใจนานอยู่เหมือนกัน หนูเห็นเขาคิดเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ที่ผ่านมาเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะเอายังไง จนกระทั่งถึงช่วงที่ใกล้จะหมดสัญญาเขาเลยตัดสินใจจริงจัง แสดงว่าเราก็มีผลกับการที่เคนจะมาอยู่ช่องวันด้วยพอสมควรเลย ไม่เชิงค่ะคือเวลาหนูไปงานช่องหรือไปงานแต่งงาน หนูก็จะชวนเขาไปด้วยกันอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยจะมีโอกาสได้รู้จักกับผู้ใหญ่หลายๆคนมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ตอนนี้เขาตกผลึกได้หรือยังว่าจะเอายังไงดี จะเป็นนักแสดงอิสระหรือจะมีสังกัดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยค่ะต้องลองถามพี่เขาดูเอง ล่าสุดมีข่าวมาออกมาว่าเราเป็นนางเอกคลั่งผอม ไม่ค่ะไม่เลย หัวเราะ ไม่เคยคิดว่าจะลดอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำ หนูแทบจะไม่ได้ใส่ใจกับการกินเลยจริงๆนะก็อยู่อย่างนี้มาตลอดกินปกติเท่าเดิม แล้วเรื่องสถานะหัวใจละเป็นยังไงบ้าง จะมีข่าวดีให้ได้ยินแล้วหรือยัง ดีมากๆค่ะแต่ถามว่าเริ่มมีการวางแพลนเรื่องอนาคตบ้างไหม เออ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ รอเวลาค่ะรอเวลาให้ทั้งคู่พร้อมเพราะเรายังทำงานกันอยู่เลย ยิ้ม ถามในมุมของเราตัวเราเองคิดว่าเมื่อไหร่ถึงจะพร้อม หนูก็รอแต่พี่เขารอแต่พี่ค่ะต้องไปถามพี่เคนว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่ หัวเราะ ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆก็คงต้องพร้อมค่ะ